การเปลี่ยนชื่อบัญชี Gmail ในโทรศัพท์มือถือที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ วิธีการดำเนินการมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ เข้าที่ Google Chrome คลิกที่ Chrome ให้ไปที่รูปโปรไฟล์ของเรา คลิกที่รูปโปรไฟล์นะครับ จากนั้นเลือกจัดการบัญชี Google แล้วเลื่อนหาหาความเป็นส่วนตัวและการปรับเปลี่ยนในแบบของคุณนะครับ คลิกเข้าไป เลื่อนหาข้อมูลที่แชร์กับผู้อื่น คลิกข้อมูลที่แชร์กับผู้อื่น คลิกโปรไฟล์ ตรงตำแหน่งชื่อนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนชื่อ คลิกเข้าไป คลิกแก้ไขชื่อตรงรูปดินสอ ถ้าโปรแกรมถ้าระบบถามหา password ใส่ password ลงไปจากนั้นแก้ไขชื่อนามสกุลให้ถูกต้องแล้วกดบันทึก ตำแหน่งถัดไปที่เราจะต้องแก้ไขนะครับ คือตำแหน่งชื่อเล่น คลิกที่รูปดินสอ ใส่ชื่อเล่น ตำแหน่งนี้ให้ใส่ชั้นนะครับ ชั้นที่นักเรียนประจำประจำอยู่นะครับ เป็นปป สี่ทับหนึ่ง กดบันทึก ล่างลงมานะครับ ตรงตำแหน่งแสดงชื่อเป็นคลิกเข้าไป ให้เราเลือก ด้านล่างนะครับ ที่เป็นชื่อของเราแล้วก็ วงเล็บชั้นนะครับ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นกดบันทึก ก็เสร็จสิ้นการเปลี่ยนชื่อนะครับ ตรงนี้จะดีตรง ข้อดีของมันก็คือเวลาเราเข้าใช้งานโปรแกรม Google Meet แล้วนะครับ ชื่อของเราจะโชว์ที่หน้าจอ ชื่อนามสกุลแล้วก็ ชั้นของเราด้วยนะครับ จะทำให้และอีกอย่างหนึ่งจะทำให้คุณครูเช็คชื่อได้ รวดเร็ว นะ จบการแก้ไขชื่อด้วย ระบบปฏิบัติการ Android เพียงเท่านี้ครับ